แผนกเผยแผ่ธรรมะชาวท้องถิ่นวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
Light a thousand and more. Our own happiness and kindness never diminish when shared with others.
ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรม Full Moon Meditation
By sharing our sense of happiness, we're able to illuminate the world.
ให้กับชาวท้อง ถิ่น ได้ร่วมกันนั่งสมาธิในวันพระจันทร์เต็มดวง พร้อมกับวัดพระธรรมกายในภาค
And most importantly, be grateful
พื้นอเมริกาและแคนาดา
that we have this opportunity.
โดยจัดกิจกรรมทั้งออนไลน์และร่วมกิจกรรมด้วยตนเองที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
Be proud of yourself. The center of the body.
เพื่อเป็นการรวมใจคนมามุ่งพัฒนาจิต
These two finger rest above the navel
รู้จัก การ ฝึกจิตให้สงบนิ่ง จากทั่วทุกที่
or in our abdomen.
ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล ก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ โดยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่วัดจำนวน สามสิบสอง ท่าน
Well then, I think
ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระนิโคลัส
meditation
ฐานิสโร
stillness.
เป็นประธานสงฆ์ ส่วนพระอาจารย์แดเนียล ธรรมรโก
Light a thousand and more.
ได้บรรยายธรรมะ
Our own happiness and kindness never diminish when shared with others.
และนำนั่งสมาธิ ทางไกลจากวัดพระธรรมกายประเทศไทย
By sharing our sense of happiness, we're able to illuminate the world.
ผ่านระบบออนไลน์ โดยก่อนนั่งสมาธิทุกท่านได้ร่วมจุดประทีป
And most importantly, be grateful
และนำมารวมกันเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของ ความสว่างภายในใจ
that we have this opportunity.
และรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
Be proud of yourself.
ในการขยายสันติภาพ ก่อนที่ทุกท่านจะได้นั่งสมาธิด้วยความสงบนิ่ง
The center of the body. These two finger rest above the navel
บางท่านได้เล่าถึงความประทับใจในกิจกรรมนี้ว่ารู้สึกถึงพลังของการนั่งสมาธิเป็นหมู่คณะ
or in our abdomen.
มีประสบการณ์การนั่งสมาธิที่สงบ โล่ง ว่าง กว้าง บางท่านรู้สึกเบาและดีใจ
Meditate
ที่เห็นผู้ที่ชอบการนั่งสมาธิเหมือนกันมารวมตัวกัน ทำกิจกรรมดีๆเช่นนี้
Our abdomen.
ทำให้มีกำลังใจในการฝึกทำสมาธิให้เป็นนิสัยตลอดไป